วันนี้ครับมาถ่ายคลิปตอนหัวค่ำฮะ ขบวน 313 กรุงเทพภาชีครับรถชานเมือง เที่ยวสุดท้ายของสายนี้สำหรับ รถไฟนะดีเซลนะ ก็ตอนนี้กำลังมาแล้วฮะ ส่องไฟจ้ามาเชียวนะ อยู่บริเวณแถวๆตลาดใหม่ดอนเมืองฮะ รถก็กำลังจะวิ่งผ่านนะครับ ได้ยินเสียงหวีดแล้วครับน่าจะเป็นรถจากอันต้อมนะฮะ น่าจะเป็น Alsthom ฮะ มาแล้วครับ มาแล้วฮะอันต้อมฮะ มาแล้วครับ นะฮะ 4301ฮะ นะ ขบวนรถจอดที่หยุดรถตลาดใหม่ดอนเมืองฮะ ก็ตอนนี้ขับรถจอดรับส่งผู้โดยสารฮะ อยู่ที่ป้ายหยุดรถตลาดใหม่ฮะ เดี๋ยวสักครู่ก็ออกแล้วนะสำหรับขบวน313กับ4301ฮะตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะฮะ ไปแล้วฮะ4301ขบวน313ขออภัยสำหรับเสียงบิ๊กไบค์ด้วยนะครับเสียงเข้าคลิป ไปแล้วฮะขบวน313กรุงเทพไปภาชีครับ ผู้โดยสารก็ค่อนข้างน้อยฮะ มุ่งหน้าเข้าดอนเมืองครับก็อยู่ห่างกันไม่กี่เมตรฮะ ไปเลยครับ ก็เป็นรถชั้น3ล้วนๆเช่นเคยนะฮะ ก็มีรถควีนแลนด์เล็กๆน้อยๆมาประมาณ 2-3 คันได้นะ ก็ตอนนี้รถมุ่งหน้าเข้าดอนเมืองแล้วก็รับส่งยาวๆจนถึง ภาชีเลยนะฮะ ก็เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ